ครับสวัสดีครับสวัสดี FC และอาจารย์ทุกๆท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่นะครับผมกับด้านหลังครับผมจานเดียม ซึ่งวันนี้ครับผมจานเดียมพามาตามนกเสียงใหญ่ครับผม มาจานเดียมมาตามแล้ว2 ครั้งนะครับผมยังไม่ได้ตัวไป นกเข้ามาสู้กับนกต่อ แต่ไม่ยอมโดดครับ2 รอบแล้วครับผม ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ไปครั้งที่2กับครั้งที่3นี่เว้นช่วงมานะครับผมสักระยะหนึ่งแล้ว วันนี้ก็เลยเอาเจ้าสองมาลองดูครับ ว่าจะหมานหรือเปล่า ได้ยินเสียงแล้วครับผม นกเสียงใหญ่เสียงใหญ่จริงครับผม ขันเพาะด้วยเสียงใหญ่จัดเลย โอ้โหถือว่าเด็ดครับผม ขันนี่โอ้อย่างนี้เลย เดี๋ยว ไปติดตามดูครับผม ว่าเจ้าสอง จะเก็บนก ตัวหมายตัวนี้ได้หรือเปล่า ไปติดตามกันครับผม นกป่าเข้าที่สองแล้วครับผม ไม่รู้จะใช่ตัวเสียงใหญ่ที่พลาดเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม โอ้ยเสียงใหญ่อยู่ด้านไกลครับผม จะมีเสียง ใหญ่ที่ตบพลาดนู้นครับผม เสียงใหญ่ที่ตบพลาดเนี่ยอยู่ตัวไกลครับผม แล้วก็จะมีเสียงกลางๆกลมๆอยู่หน้าไม่รู้เป็นตัวที่อยู่ใกล้พะเนี่ยหรือเปล่านะครับ โอ้ถ้าโดดให้เห็นอีกนี่ไอตัวเสียงใหญ่นี่ รู้ทันอีกนะครับเนี่ย โอ้เอาละครับหันแล้วครับผม หันแล้วหันแล้ว โดดไหม ไอสองมันไส้ครับผม ตบพลาด ตบ ดิ้นหลุดตะข่ายนะครับผม ก็เลยพลาดตัวไปนู่นครับอยู่สายไฟเส้นอยู่ใกล้ๆครับผมแต่ตัวที่อยู่ใกล้พะเนี่ย เป็นอีกตัวหนึ่งครับผม ยังไม่คูครับผม นี่ยังขันอยู่ โอ้โห เสียงใหญ่จริงครับ เหมือนมีนกป่าเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ อยู่ด้านหลังเสา ถ้าตัวนี้โดดให้เห็นอีกเสียงใหญ่นี่จะเห็นอีกเป็นครั้งที่สองนะครับ เอาตัวหลังเสาเดินมาครับผม อย่านะมึงอย่า ไม่รู้ตัวไหนจะโดดคูให้ได้ยินก่อน ออกเอาแล้วครับ บินไปหาตัวเสียงใหญ่แล้วครับ
รู้
โอ้ย เอามากลับมานะครับกับ เกาะต้นไม้ข้างๆนะครับ
ไอ้เสียงใหญ่นะปีกหางจะหายไปเส้นหนึ่ง เวลามันบินนะ
เหรอ
ใช่
อยู่ต้นไม้ข้างๆครับผม โอ้ยังอยู่ทั้งคู่ครับผม มีตัวด้านหลังเสาอยู่หนึ่งตัว อย่าโดดให้สองตัวนี้เห็นอีกนะ เอาละครับมันมองครับผมตัวข้างหลังมันมอง <laughs> อย่า มาเงียบๆอย่างนี้อย่า เดี๋ยวผมให้ดูทำเลของหมายนี้นะครับนู่นครับ นกป่าตัวเสียงใหญ่นะครับ ทีแรกอะมาเนี่ยเกาะอยู่ด้านพุ่มด้านในของป่า พอเจ้าสองขันปุ๊บบินตีตะไลขึ้นครับผมตีตะไลขึ้นแล้วมาเกาะต้นไม้ด้านข้างครับผม เจ้าสองขันแป๊บเดียวครับ กระโดดใส่ ขึ้นคูได้พักหนึ่งกระโดดใส่คอนโอ้โหผมลุ้นกับจานเดียมโอ้โหพอติดปุ๊บโอ้โหโคตรดีใจเลยครับสักพักนี่หลุดโอ้ไม่น่าพลาดเลย แม่นี่ครับบริเวณโดยรอบเป็นป่านะครับผมด้านนี้ก็เป็นป่า เสียงใหญ่จริงครับผม โอ้เสียดายครับผม ด้านนี้ก็ป่าเช่นกันครับ ด้านนู้นก็เป็นป่าเช่นกัน โอ้โห ไม้เมื่อกี้น่าเสียดายจริงครับผม ตัวเสียงใหญ่ โอ้ดิ้นหลุดตะข่ายครับ นี่ครับผม ได้แต่ขน โอ้นกน่าเสียดายจริงครับ เสียงใหญ่จริงขันพ่อด้วยครับ ซึ่งนกตัวนี้จานเดียบเอาไม่ได้ครับ มาตามสองครั้งแล้ว สู้ตลอดแต่ไม่โดด ไอ้ วันนี้มาเอาเจ้าสองมาใส่ ไม่ถึงนาทีครับผมเจ้าสองขันปุ๊บตีตะไล ขึ้นหาแล้วก็คูใส่พักหนึ่งแล้วก็โดดใส่ แต่นกดันดิ้นแรงครับ ดิ้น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 จน ดันคันฟาดขึ้นแล้วก็หลุดไป โอ้น่าเสียดายจริงครับโอ้ใหญ่จริงครับ โอ้ตายตายตายมาพลาดของดีด้วย ไอ้เวลาของไม่ดีนี่ติดดีจริงๆโอ้เสียงใหญ่จริงครับ เดี๋ยวยังไง ต้องเว้นช่วงระยะหนึ่งให้เขาลืมพเนียดหน่อยครับผม เมื่อกี้พอตบพลาด แล้วก็จะมี บินเข้าพุ่มไม้แล้วก็บินอยู่ห่างพเนียดครับแล้วก็มีตัวเสียงกลางขันป๊อดอีกหนึ่งตัว โอ้โห น่าเสียดายจริง คิดว่า ขันจะจ่าคู่จะจ่าแล้วก็ ตีตะไลขึ้นจากป่า โอ้แต้มนี้ ของดีไม่น่าพลาดจริง โอ้ยตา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 ย เดี๋ยวยังไงคราวหน้า พักช่วงกันครับเดี๋ยวมาตามลองมาตามใหม่แต่นกดูครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะจำพะเนียดได้นะครั้งหน้าครับ เดี๋ยวมาลุ้นใหม่ครับ โอ้ถ้าเป็นนกรูนี่กินยากแล้วเสียงใหญ่ ขันเพาะเลยโอ้ยอย่างนี้เลยครับเสียง เนี่ยช่องเนี้ย เนี่ย ตะข่ายช่องเนี้ย โดนลูดขึ้นไปไม่เป็นทรงเลยทีเนี้ย ช่องว่างตรงเนี้ย ได้ใหญ่กว่าเพื่อน เนี่ยตรงนี้โดนลูด ไปเนี่ย โอ้ยมีหน้ามันรอดไปได้